สวัสดีครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBETTAนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะ ก็วิดีโอนี้จะพาเพื่อนไป เทลูกปลานะครับ ที่พ่อปลากระโดดออกนะครับ แล้วก็เหลือแต่ลูกปลานะครับไว้แรกเกิดเลยนะครับ ก็ที่แรกผมเตรียมบ่อไว้นะเพื่อน เตรียมไว้ว่าจะอีกสักประมาณ1สัปดาห์นะครับ จากวันนั้นนะก็ ประมาณวันนี้วันที่4แล้วเราจะไปเทเลยนะเดี๋ยวรู้สึกว่าน้ำมัน เดี๋ยวมันจะไม่ไหวนะครับ แล้วก็ปลามันเริ่มโตแล้ว ต้องการพื้นที่นะครับ แล้วก็น้ำที่สะอาดนะครับ เราก็ได้เตรียมน้ำไว้ 3-4 วันแล้วนะครับ แล้วก็ เอาปลา1ตัวลงไปเพื่อทำความสะอาดบ่อนะครับกำจัด ลูกน้ำนะผมก็เอาปลาตัวนั้นออกไปแล้ว แล้วก็จะมาเทนะสำหรับวันนี้ แล้วจะพาไปดูไซส์ปลาก่อนนะครับ แล้วก็วิธีการอนุบาล ลูกปลาที่ไม่มีพ่อนะครับ ซึ่งเราจะเป็นพ่อปลาเองนะครับ ไปครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อที่เราเตรียมน้ำไว้นะ นี่ ผมเอาปลาตัวนั้นออกไปแล้ว แล้วก็ เอากระชอนวนหา ดูลูกน้ำนะครับ ก็น้ำยังหมุนอยู่ไม่เป็นไรนะ เรามาดูในส่วนของลูกปลานะ นี่ครับ เขาเริ่มโตแล้วนะ ผมยังไม่ให้อาหารนะวันนี้ นี่ แล้วก็ข้างล่างก็มีลงไปอยู่ข้างล่างนะ ผมก็เลยกลัวที่แบบ น้ำมันจะเน่าเสียนะเพื่อนปลาก็ไม่ได้เยอะมากนะ นี่ลูกน้ำเนี่ย ตรงไฟนะ เห็นไหมนี่ครับ มีลูกน้ำอยู่ตัวหนึ่ง นี่เราจะเอาไปเทเลยนะครับ ไม่ได้ปรับอุณหภูมิน้ำด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวลอยไว้สัก ไม่นาน เดี๋ยวผมจะพาไปดูพ่อปลาที่ผมกำลัง จะเพาะในรอบต่อไปก็คือพ่อปลาชุดนี้แหละ ทำไมถึงเอานำมาเพาะอีกนะเพราะว่าตัวนี้มันผมคัดไว้แล้วนะ เป็นพ่อพันธุ์อีสานทรงเครื่องใน ที่บ้านที่จะทำต่อนะครับนี่ครับก็คือลักษณะบ่อเพาะนะ นี่เห็นไหม ตามคาดการณ์นะใบบัวบก คิดว่าเขาจะมาก่อบอร์ดตรงนี้นะครับนี่ครับ บอร์ดของเขานะ ลักษณะบอร์ดแบบนี้นะเพื่อน คือเราแทบจะไม่รู้เลยนะ เวลาเขาไข่นะครับ เราอาจจะมองไม่เห็นไข่เขาให้เราสังเกตตัวเมียนะอันนี้ตัวเมียอยู่ข้างในดูท้องเป่งๆพอวันที่เราเพาะเนี่ยเรามาดูเนี่ยถ้าท้องเขา แฟบลงนะผอมลงก็แสดงว่าเขาไข่นะครับส่วนใหญ่จะมีรอยกัดนะ ตัวที่ไข่ อันนี้ผมเทียบเป็นวันที่2แล้วนะ เทียบตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าวันนี้ก็ตอนเช้า จะมาปล่อยตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกคอกหนึ่งก็คือใต้วงเหลืองที่เรา อนุบาลไว้ตอนนี้เริ่มโตแล้ว มีหัวคอกนะครับ นี่ ถ้าเราใส่น้ำในบ่ออนุบาลเนี่ยที่เราเตรียมไว้เยอะนะเวลาเทนะน้ำมันจะได้ไม่ต้องกระโดดสูงนะครับ ลูกปลาก็จะมีอัตราการรอดนี่สูงด้วยนะนี่เห็นไหม แบบนี้ครับ ก็เทลงไปเลยนะนี่ แล้วก็พอเราเทได้ขนาดนี้เราก็พยายามนะครับค่อยๆกดแบบนี้ เดี๋ยวถ้าน้ำมันนิ่งเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อน ช่วงที่รอน้ำนิ่งนะผมจะพาเพื่อนมาให้อาหารปลานกยุง ปลานกยุงของผมนะกินอาหารเม็ดเหมือนกันนะครับ ลายแดงได้กินแต่ตอนเด็กนะครับโตขึ้นก็เน้นเป็นอาหารเม็ดนะเพื่อ เวลาผมขายไปเพื่อนๆนะก็จะหาซื้อได้ง่ายก็ นี่เป็นอาหารเม็ดธรรมดาเลยนะ นี่ครับ ให้ไม่ต้องเยอะนะครับไม่ต้องเยอะนะ นี่ครับ ปลาหางนกยุงนิสัยของเขาจะไม่ค่อยลงไปกินข้างล่างนะถ้าอาหารเนี่ยมัน เยอะแล้วมันลงไปข้างล่างนะครับเขาจะไม่ตามลงไปกินนะครับนี่ ไม่ต้องเยอะ ครับ อันนี้เป็นบ่อตัวเมียนะครับ อีกเคล็ดลับที่ทำให้สีเขาสวยนะก็คือบ่อต้อง เจอแสงแดดนะครับ พื้นที่สว่างสว่างนะสีเขาจะสวยนะครับ อันนี้มันอยู่ใต้ร่มนะเพื่อน สีทองเนี่ยยังแบบออกเหลืองนะครับผมเอาชุดหางคอกไปไว้บ่อข้างนอกนะสีเขาสวยมากนะชุดหางคอก เพราะว่ามันอาจจะเป็นที่แสงนะ นี่ครับ ก็ให้ไป แยกออกนะ ตามจริงบ่อตัวผู้มีบ่อเดียวตรงนี้ครับผมก็เลยแยกออกเป็น3บ่อนะเพื่อให้เขา ได้ตัวโตขึ้นอีกนะ อันนี้เป็น black นะครับ full black ปลานกยุง full black นี่สวยนะดูหางนะครับ มาอัปเดตดู นะ ลูกปลาหลังจากเทไปเมื่อกี้นะ ประมาณ5 นาทีนะครับ นี่ครับ นี่มีลูกน้ำตัวนี้แหละตัวเดียวนี่แหละในกลางวงไฟนะครับ มาดูลูกปลานะนี่ลูกปลา นี่ครับช่วงนี้แหละคือช่วงอันตรายนะ ถ้าน้ำเรามันไม่ดีนะเพื่อนลูกปลาเราจมได้แบบสบายๆเลยนะครับ เพราะว่าไซส์นี้เนี่ยยังไม่ทนต่อน้ำเลยนะนี่ง่ายๆต่อไปผมก็จะเอาลายแดงมาให้นะอนุบาลต่อไปยาวๆเลยนะครับ นี่แหละมาดูใต้วงเหลืองบ้างนะ ผมรู้สึกว่าใต้วงเหลืองวงนี้คอกนี้มันเลือดมันไม่ดีนะครับ เลือดมีเลือดชิดบ้างนะ ก็ธรรมดานะครับนี่สำหรับตัวที่ เรียกว่า เลือดชิดเลือดอะไรพิการนั่นแหละนะครับ คือเขาพิการนั่นแหละเพื่อนๆนี่หัวคอกเป็นสีแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวหรี่ไฟนิดนึง เป็นสีแล้วแล้วก็วงเหลืองนะครับ หัวคอกนี่ตัวหนึ่งหัวคอกก็วงเหลือง ก็ประมาณนี้แหละนะมาอัปเดตให้ทีหลังนะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ